เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการล้างหัวยิงวันที่นะฮะ เป็นเครื่อง Square Ink นะฮะตัวนี้ เครื่องยิงวันที่สำหรับขวดน้ำดื่ม เดี๋ยวให้ดูสภาพก่อนล้างครับนี่คือสภาพก่อนล้างนะครับ จะมีหมึกเลอะเต็มไปหมดฮะดำ แล้วก็ ตัวกระบอกด้วยนะฮะ ตัวกระบอกนี้ก็เลอะเต็มฮะดำปีนะฮะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่ ต้องเตรียมก่อนนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ ก็จะมี ตัวนี้เป็นเป็นแกลลอนเปล่านะที่เอามาตักเพื่อเวลาจะฉีดล้างน้ำยาเข้าไปจะได้ตกลงนี้ ไม่มีเศษตะกอนอยู่ข้างในนะฮะ ตัวนี้เป็นน้ำยาล้างครับซึ่งเป็น น้ำยาตัวใหม่นะครับ ก็คือน้ำยาที่ไม่ยังไม่ผ่านการใช้งานฮะ สำหรับตัวที่สองก็คือน้ำยาขวดดำๆตัวนี้นะฮะ ก็คือน้ำยาตัวนี้แหละนะฮะแต่มันผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ก็คือล้างล้างหมึกไปได้แหละไป ละสองสามครั้งครับก็จะได้น้ำยามาขนาดนี้นะฮะ ซึ่งการล้างหัวแต่ละครั้งเนี่ยนะครับมันต้องใช้น้ำยาตัวนี้ฉีดนะครับห้ามใช้ผ้าหรือแปรงหรืออุปกรณ์ที่เป็นขุยนะฮะ เพราะหัวยิงวันที่นี่จะ ค่อนข้างละเอียดอ่อนฮะจะมีขุยมี เศษฝุ่นไม่ได้เลยนะฮะก็ต้องใช้น้ำยาเนี่ยฉีดพ่นเข้าไปฮะ เลยทำให้การใช้น้ำยาล้างหัวเนี่ยสิ้นเปลืองเอามากๆฮะ วิธีการครับเราจะใช้น้ำยาที่ถูกใช้งานมาแล้วนะฮะซึ่งมันยังใช้ได้อยู่นะฮะ เป็นการล้างคราบหนาๆออกก่อนนะฮะ จะเหลือคราบบางๆเราก็จะใช้ตัวน้ำยาตัวใหม่ตัวนี้เข้าล้างครับ มาดูวิธีการครับ เบื้องต้นเราจะนำหัว เข้ามาไว้ใน แกลลอนเปล่าที่ตนตัดไว้อย่างนี้นะฮะ แต่เราก็ใช้น้ำยาตัวนี้ที่เจาะรูไว้ตรงฝานิดๆนะอันอันเล็กๆอยู่นี้นะฉีดเข้าไปครับ ฉีดล้างทำความสะอาดครับจนคราบหนาๆตรงจุดเนี้ยหมดไปฮะเหลือแต่คราบบางๆเมื่อน้ำยาตัวนี้หมดนะฮะเราก็เทจากแกลลอนตัวนี้ฮะกลับคืน เราก็ฉีดพ่นต่อนะครับ จนคราบหนาๆพวกนี้หายหมดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ น้ำยาตัวใหม่นะครับตัวนี้ฉีดเป็นรอบสุดท้ายนะครับเพื่อ ให้คลีนสะอาดนะครับ หลังจากสะอาดคลีนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะ รอหัวตรงนี้นะครับแห้งครับ ตัวน้ำยาตัวนี้จะแห้งค่อนข้างเร็วนะครับแต่ที่เราจะเน้นที่สุดก็คือร่องตรงนี้ฮะเห็นร่องตรงนี้ไหมครับเนี่ยร่องตรงนี้ มันจะมีน้ำยาบางส่วนไปติดค้างในนี้เมื่อเวลาแห้งมันจะทิ้งคราบไว้ครับ ทำให้เวลา ยิงหมึกออกจากหัวหมึกตัวนี้นะฮะ มันจะทำให้ไปโดนคราบที่อยู่ในร่องนี้ก่อนฮะทำให้ หมึกเนี่ย เปื้อนเหมือนเดิมนะฮะวิธีการนะฮะเมื่อ ล้างเสร็จใหม่ๆนะครับมันจะมีน้ำยาค้างอยู่ข้างในให้ใช้ลมเป่านะครับ ใช้ปากก็ได้เป่ากระแทกเข้าไปนะครับให้น้ำละอองน้ำหรือหยดน้ำยาที่อยู่ข้างในเนี่ย หลุดออกไปก่อนนะฮะแล้วปล่อยให้แห้ง ใช้เวลาประมาณห้านาทีก็แห้งแล้วครับ หลังจากนั้นค่อยเปิด น้ำยา ล้างหัวที่อยู่ภายในเครื่องนะครับและดำเนินการในขั้นต่อไปครับ หัวตัวนี้นะครับด้านด้านหัวนะครับจุ่มได้นะครับจุ่มเบาๆนะครับ ให้น้ำยาเข้าไปละลายที่พาร์ทภายใน ด้านหน้าอย่างเดียวนะฮะอย่าจุ่มลึกนะครับ แล้วก็ ลักษณะนี้ เบาๆนะครับอย่ากระแทกนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ นะฮะ ตัวนี้จะไม่เปลืองน้ำยานะครับเพราะเราใช้น้ำยาตัวเก่าอยู่นะฮะ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้แห้งก่อนได้ หลังจากนั้นเราก็มา รีวิวการใช้งานครับก็คือหยดน้ำยาใส่ขวดพลาสติกเหมือนเดิม ระมัดระวังหน่อยนะครับ จะ เปื้อนหนึ่งคือเปื้อน สองคือโดนเสื้อผ้าอะไรแล้วไม่ออกนะครับ เก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้นะ หลังจากนั้นก็จะใช้น้ำยาตัวใหม่นะครับ ฉีดครับ จะจะใช้น้อยครับ จะใช้นิดเดียวครับ อันนี้ นิดเดียวก็หมดแล้ว ประหยัดน้ำยาด้วยนะวิธีนี้ ฉีดนะฮะ ตั้งแต่หัวตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ล่องอย่างที่บอกครับ ล่องตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ตรงหัวฉีดน้ำยานะครับ เราจะไม่ใช้ผ้าหรือใช้พู่กันอะไรนะครับ เพราะมันจะเป็นขุยครับ เน้นบริเวณทางที่น้ำยาจะไปนะครับ แบบนี้ครับ นะฮะ จุดที่เน้นก็คือที่มันจะแห้งอยู่ข้างในนะขออนุญาตใช้ลมปากในการ เป่าน้ำยาออกนะหลับตาด้วยนะครับ น้ำยากระเด็นเข้าตาได้ จะไม่ให้มี น้ำเข้าไปหยดค้างในนี้นะครับ เวลาแห้งแล้วจะกลายเป็นคราบน้ำยาฮะ ถ้าเป่าปุ๊บมันจะโล่งเลยนะฮะ คราวนี้ก็ สะอาดเหมือนใหม่นะครับ ตอนนี้ก็รอแห้งนะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเก็บ ตัวนี้นะฮะเข้าไปในขวด รียูสต่อนะครับ เพื่อจะเอามาล้างในกระบอก บรรจุมันกระบอกหัวของหัวยิงตัวนี้นะครับ น้ำยาตัวนี้มาใส่ในกระบอกก็จะได้ปริมาณเพิ่มขึ้นนะฮะเราก็จะเอาตัวนี้นะครับมาฉีด มาฉีดเข้าในกระบอกตัวนี้นะฮะ เนี่ยฮะคราบดำๆฉีดออกให้หมดนะฮะ หลังจากนั้นก็ประกอบ หัวนี้เข้าที่เหมือนเดิมครับ แล้วก็ทำการเปิดเครื่องครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าเวลาหมึกยิงจะยิงลักษณะแบบไหนนะฮะ กดเปิดเครื่องก่อนครับ เราบูตสักพักนะครับ ตอนนี้เวลาเปิดเครื่องแล้วก็มาสังเกตว่าหมึกภายในยังมี แล้วก็ตัวน้ำยา ยังมีอยู่หรือเปล่าฮะโดยการเปิด เช็คดูฮะโอเคน้ำยามีนะฮะหมึกก็มีนะฮะ นะฮะจะมาเมื่อบูตแล้วจะมาหน้านี้ครับก็ตรวจสอบว่าวันที่ถูกไหมนะฮะ อ่ะตอนนี้ ให้เรากด start jetting ก่อนนะฮะ จะขึ้นมาหน้านี้เมื่อเราทำการล้างหัวหรือทุกๆเช้านะฮะเราจะมากด start with jetting with cleaning ก่อนนะฮะ เพื่อเป็นการใช้น้ำยาล้างท่อ เส้นท่อภายในนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูฮะ ว่าวิธีการล้างล้างยังไงนะ จะเห็นไฟสีเขียวออกมานะครับ เนี่ยเมื่อกี้เราใช้ลมปากเป่าฮะก็เลยไม่มีเศษน้ำยาค้างไว้ฮะ นี่ฮะ ตัวหัวจะยิงน้ำยาออกมานะฮะผ่านไฟสีเขียวตรงนี้นะฮะแล้วก็วิ่งเข้าเส้นท่อตรงนี้นะฮะ ไม่ค่อยเห็นนะครับ เห็นไหม ไม่ค่อยเห็นนะอ่ะแบบนี้จะเห็นนะครับเห็นไหมฮะเห็นเส้นไหมครับ นี่คือเส้นหมึกนะฮะเนี่ยเส้นเล็กๆเนี่ยยิงจากหัวนี้นะครับ ได้ยินเสียงไหมฮะ อันนี้คือถูกต้องนะฮะใช้งานปกติต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เส้นเล็กมากฮะ อันนี้ก็ประกอบใช้งานได้เลยนะครับ